โอเคมาหลังจากเราสร้างตัวละคร หย่งชุนเสร็จแล้วฮะการปั้น skin ขึ้นมาแล้วก็เอาแบบมาจาก ยิปมันนะครับผมจากหนังที่ดอนนี่เยนเล่นนั่นเองนะก็ <laughs> ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยเพราะหาเสื้อผ้ากว่าจะเข้ากันได้ มันค่อนข้างจะยากนะครับผมใช่แล้วตอนนี้ก็ได้ skin ขึ้นมาแล้วก็ Attack Speed การต่อสู้ damage อะไรเราก็จะเอาเป็นพื้นฐาน แต่ตัวเนี้ยจะเด่นขึ้นมาหน่อยนั่นก็คือความเร็วในการโจมตีหรือ Attack Speed นั่นเองนะฮะจะเยอะกว่าตัวละครอื่นๆเป็น 2 เท่ากันเลยทีเดียว โอเคมาเราจะมาลองดูกันว่าประสิทธิภาพที่เราสร้างขึ้นมาจะมีค่าขนาดไหนเรามาลองกับตัวละครแบบ เนิบๆกันเลยละกันกับคนปังตัวแรกนะจะเป็นยังไงล่ะปันลองดูกัน let's go โอเค เอาละฮะจังหวะนี้แมปโล่งๆไม่มีอะไรโอ้โห เปิดมาไม่ต่อยเตะอย่างเดียวนะโหดปะล่ะ <laughs> โอ้จบง่ายๆจบง่ายๆไม่เป็นไรอะโลมาโลมาจังหวะนี้ฮะเกมเร็ว3 2 1 slow แล้วฮะแล้วเขาจะเปิดด้วยหมัดหรือเปิดด้วยเท้า โลกกำลังจะกระแทกหน้าอุ้ยชาร์จหลบอุ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเป็นไงเตะอีกทียังไงก็เดี้ยง โอเคนะฮะแหมผ่านไปอย่าง2ตัวอย่างรวดเร็วมาดูตัวโหดๆหนาๆกันหน่อยดูดิโอ้โห พี่หย่งชุนเราจะทนได้ไหมเดี๋ยว <laughs> แหมต่อยไปเพิ่ง2คนนี้เสื้อขาดกางเกงขาดหมดแล้วเหรอเอาแล้ว เตะเสยหน้าโอ้โหอย่างกับไมกี้อะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้โห แหมจะเอาเป็นแบบคาราเต้เอ้ยไม่ใช่ดิจะเอาเป็นเทควันโดซะละไม่มีหมัดเลยนะหย่งชุนยังไม่มีเอกลักษณ์แต่ไม่เป็นไรเรามาลองดูตัวละครต่อไปเลยนะฮะก็เบิร์บหน่อยละกันเอ้ยเบิร์บเลยนะเขาเรียกว่าเนิบเนิบ3 2 1ฮะเอายังไม่ทันเทงเลยอุ้ยแทงว่าว เตะเข้าท้องน้อยฮะโอ้โห ศิลปะการป้องกันตัวก็งี้แหละเนาะโอเคโอ้โหตัว400มันยังไม่เอาไม่ลงนะครับผมมาตัว500หน่อยจะเป็นยังไงมาลองดูกันแล้ว3 2 1 let's go ปึ๊บ slow นะฮะ เอาละฮะจังหวะนี้จะง้างแล้วฮะอุ้ยเตะ ลงอุ้ยสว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 ย โอ้โห ถีบเข้ากลาง แขนสักข้างหนึ่งแหละนะแหมน็อกเลย สุดจริงๆโอ้ยแต่มีแต่เท้าเลยเว้ยแต่ไม่เป็นไรฮะหลบหลีกได้ก็ถือว่าโอเคสุดๆแล้วมาอยู่กับอาวุธถือดาบกันมั่งฮะดูดิว่าหย่งชุนเราจะเป็นยังไง slow 3 2 1โอ้โห ไม่ต้องรออะไรถีบเข้าหน้าเลยนะฮะเป็นไงโอ้โหโดนอกฮะแม่ปลายเท้าสะกิดปลายคางน็อกกันเลยทีเดียวโอเค โอ้โหอย่างนี้ต้องตัวโล่หนาๆมาฮะจาก400 500กลับไปเป็น650จะเป็นยังไงฮะเรามาลองดูกันเลย let's go 3 2 1อุ้ยโล่กระแทกหน้าก่อนอย่างนี้เอาไงอุ้ยเตะเข้าข้างตัวอุ้ยโอ้โหมีต่อยลำตัวเอานิ่งแล้ว เอาว้าวอุ้ยเอาแล้วจังหวะนี้ ประชันหน้ากันแบบจังๆอย่างนี้หย่งชุนจะเอาไงฮะเตะโอ้โหกระแทกโล่โอ้โหนี่ดาบกระแทกหน้าเอาไงโอ้ยล้มโอ้โหเสียงดังมาก อะไร โอ้โหกำลังจะโกรธนะฮะหมัดกำลังจะง้างสงสัย <laughs> โดนอะไรแพ้โอ้โหจบเลยแม่แพ้เหมือนแบบโลกกำลังจะกระแทกแต่เรากดสโลว์ก่อนอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าก็พลาดท่ากับพี่โลใหญ่ไปฮะดูเดอะคิงมันจะขนาดไหนเนี่ย โพเดบี้เข้าไปอ่ะลองดูฮะจะไหวอะเปล่า อุ้ย ไม่น่าถามนะ <laughs> ตัวที่2ก็ใครจะไปสู้เดอะคิงไหวเอาจริงนะ มาดูทรงๆกับ boxing กันดีกว่า ดูดิจะไหวอะเปล่า เอาละฮะ มา3 2 1 let's go เดินเข้าไปอุ้ย เตะนวมกระเด็นเลยฮะ เอาละฮะ เรียบร้อย <laughs> boxing ก็สู้ไม่ไหวเลยนะ แม่แต่ไอ super punch นี่ไม่ดีกว่าไม่ <laughs> โอเค ข้ามไประดับต่อไปกับจอห์นวิกนะครับผม โอ้โห ซึ่งแน่นอนว่าเราทำมาเวอร์มาก ดูดิว่าแบบกับการที่แบบเอาเกณฑ์ธรรมดามาสู้กับเกณฑ์นักฆ่าเนี่ย จะเป็นยังไงฮะ อุ้ย เตะไปทีนึง โอ้โห เตะอีกทีนึงจอห์นวิกโกรธเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ยรุนแรงนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยยังไง โอ้โห โดนเตะคืนนะ เรียบร้อยเลย กระเด็น <laughs> อ่ะคนสุดท้ายกับ Nobody นะครับผม จะเป็นยังไงเรามาเบิ่งกันเลยแล้วกัน 3 2 1 let's go โอ้โห ทรงผมก็เหมือนกันแต่ตัวใหญ่กว่า อุ้ยเตะกระเด็น ยังไง โอ้โห เตะแบบไม่ให้หายใจฮะ เตะท่าสวยแล้วก็ ถือว่ามีประสิทธิภาพเอาพอควรเลยกับ อะไรนะหย่งชุนจะ nobody ซะละ <laughs> นั่นแหละฮะ ก็อย่างที่เห็นไปนะ ก็โอ้โห จบกันอย่างแบบ ไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่ แต่ก็นั่นแหละฮะ ถือว่าล้มนักฆ่าได้ตั้งคนหนึ่งก็ถือว่าจ้าบสุดๆกับหย่งชุนที่เราสร้างขึ้นมานะ โอเคมาเดี๋ยวสำหรับ part นี้เราขอมาจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวมาเจอกับ skin หน้าหรือว่าศิลปะการต่อสู้อื่นๆที่เราจะสรรหามาทำอีกนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะแต่อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ช่อง Myplay Safe แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน see you goodbye ครับผม